รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย เอช ดี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม และทางเคเบิลทีวี สี่ แซด ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ
บริษัท นิวคอนเซปต์ โปรดัคท์ จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปยอดขายอันดับหนึ่ง ฮอทต้า จัดกิจกรรม HOTTA Ginger Hero Day ตอกย้ำแบรนด์อันดับหนึ่งที่ผู้บริโภคไทยให้ความนิยมมากที่สุดในกลุ่มเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูป จากผลสำเร็จความน่าเชื่อถือแบรนด์ประเทศไทย ของนิตยสารแบรนด์เอจ พร้อมควงสามพระเอกตลอดกาล ก้อง-สหรัถ อั้มอธิชาติ และหนุ่มศรราม มาร่วมสร้างสีสันในงาน เพื่อสร้างความสุขให้แก่เหล่าแฟนคลับ พร้อมกันนี้ทางฮอทต้าได้จัดแคมเปญ ฮอทต้าราคามหาชน เพื่อเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณ ลูกค้าที่สนับสนุนแบรนด์น้ำขิงฮอตต้า ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการสร้างสุขภาพดีให้กับคนไทยทุกคน เสมอมาโดยตลอด เพื่อให้น้ำขิงที่มีคุณค่ากลายเป็นเครื่องดื่มประจำวัน ครองใจคนไทยทุกเพศทุกวัย ณ ลานแฟชั่นฮอลล์สยามพารากอน
ก็ขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมงานในครั้งนี้ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นงาน ฉลองความสำเร็จของฮอตต้าในระดับหนึ่งนะคะที่ เราขับเคลื่อนมาเนี่ยจากน้ำขิงในครัวเรือนออกมาสู่สากลนะคะ แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งที่มีเป็นความภาคภูมิใจของฮอตต้าเองเนี่ยก็คือในเรื่องของ เอ่อการสร้าง <coughs> งานวิจัย ถึงการได้มาของรางวัลเนี่ย จากแบรนด์เอจเนี่ยก็ถือว่า เอ่อเป็น standard ที่เรา เอ่อได้รับด้วยความปลาบปลื้มนะคะว่าถือว่ามันเป็นงานวิจัยที่ในเชิงนามธรรม ที่ครองใจคนก็คือเป็นการสัมภาษณ์ความรู้สึกภายในของผู้บริโภคต่างๆซึ่งจะเป็น insight ที่ออกมาว่ามีความรู้สึกกับ น้ำขิงอย่างไรบ้างกับแบรนด์ฮอตต้าอย่างยังไงบ้างซึ่งก็ถือว่าเป็นความจริงใจของผู้บริโภคที่ เขาสะท้อนมาสู่เรา ก็ถือว่าเป็นนามธรรมที่เราภูมิใจมากแต่ในด้าน รูปธรรมเนี่ยก็คือ เราก็มีเรื่องของ ยอดขายตัวเลขที่เรา เอ่อ มีข้อมูลจากบริษัทที่จัดลำดับเรตติ้งของประเทศไทยแห่งเดียวนะคะ อยู่แห่งเดียว แต่ขอไม่ ไม่เอ่ยนามนะคะ ก็แสดงถึงความเป็นเบอร์หนึ่งของเราได้อย่างชัดเจน ซึ่งมันก็สอดคล้องกับทาง BrandAge ที่เขาให้รางวัลเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างมั่นใจนะคะว่าสิ่งที่ได้รับเนี่ยก็เป็นความจริงความจริงใจของผู้บริโภคมาสู่แบรนด์ฮอตต้า อันนี้วันนี้จัดงานเฉลิมฉลองความสำเร็จ แต่ก็อยากจะให้พูดง่ายๆว่าจะตอบแทนตอบแทน เอ่อทุกทุกท่านนะคะทุกทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้ส่งเสริมให้แบรนด์ฮอตต้าเนี่ยมาสู่วันนี้ได้นะคะ โดยเริ่มตั้งแต่เกษตรกรนะคะ แล้วก็คู่ค้า แล้วก็ลูกค้าที่ เอ่อปลายทางก็คือ consumer คือผู้บริโภคนะคะ แล้วก็รวมทั้งก่อนที่จะส่งออกมอบให้กับคนภายนอกเนี่ย นั่นคือความเข้มแข็งของเราต้องมีในระดับหนึ่ง ก็ในเรื่องของพนักงานทุกคนทุ่มเท แล้วก็โดยโดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ย มันทุกคนน่ะมันเป็นอะไรที่เราคาดคาดการไม่ได้ แต่พนักงานผลิตทุกท่านเนี่ยก็คือสู้ด้วยใจ เขาก็มาคือตอนนั้นความต้องการของน้ำขิงเนี่ยมีมากมากจนเรียกว่าทุกทุกแบรนด์เนี่ย support ไม่พอ supply ไม่ได้ แต่ของเราเนี่ยด้วยใจใจต่อใจก็คือพนักงานทุกท่านเนี่ยพยายามที่จะส่งต่อผลิตผลให้ให้มากที่สุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนะคะ เป็นเวลา สอง ปี ซึ่งก็นับว่าถ้าไม่มีกลุ่มพนักงานของเราที่ทุ่มเทพลังใจ งานนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็วันนี้ก็คือถือโอกาสมาขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเอ่อไม่ว่าจะลูกค้าผู้บริโภค แม้กระทั่งสื่อมวลชนนะคะ แม้กระทั่งพรีเซนเตอร์ที่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างแบรนด์ให้เรา เพราะอย่างที่ในงานเนี่ยก็ present ด้วย สี่ ฮีโร่นะคะ ฮีโร่แรกก็คือแบรนด์ เพราะว่าเป็นนโยบายของบริษัทตั้งแต่เริ่มต้นนะคะว่าจากตั้งแต่ปี สองพัน เรามีหนังตั้งแต่ปี สองพัน เพื่อที่จะเอ่อสร้างความยั่งยืนให้กับแบรนด์นะคะ ก็ต้องขับเคลื่อนผ่านการสื่อสาร เรื่องของโปรโมชั่นเป็น เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่หลักใหญ่ของเราก็คือจะส่งต่อให้กว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้ เพื่อเป็นการสร้างแบรนด์ทีละขั้นทีละขั้นไปนะคะ อันนี้คือแบรนด์ที่เราสนใจ เพราะนั้นก็ต้องขอบคุณพรีเซนเตอร์ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะวันนี้ที่มีคุณศรรามนะคะ นั่นคือคอนเซปต์ คอนเซปต์ของการสื่อสารของเราสามารถส่งผ่านพรีเซนเตอร์ออกมาได้อย่างชัดเจนมาก อันนี้คือพลังการสื่อสารที่ทำให้แบรนด์ของเราเนี่ยสตาร์ทได้ เริ่มต้นได้นะคะ แล้วก็ในช็อตต่อๆมาเนี่ยก็มีหลายหลายท่านนะคะ แต่ละ <coughs> แต่ละท่านเนี่ยก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ล้วนๆในเชิงการตลาดนะคะ อย่างเช่นคุณคุณอ้ำปีพศสองพันสิบหก สองพันสิบหกเนี่ยโควิดยังไม่มี เราจะไม่รู้จักจิงเจอโร่เราจะไม่รู้จักภูมิคุ้มกัน แต่เราฮอตต้าเป็นแบรนด์แรกที่เสนอตัวนี้ขึ้นมานะคะว่าน้ำขิงที่ดีมันดียังไง เพราะว่ามีจิงเจอโร่ที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้บริโภคนะคะ จริงๆมันคุณสมบัติของจิงเจอโร่เนี่ยมันมันช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสุขภาพองค์รวม ขอใช้คำว่าองค์รวม เพราะว่าทุกส่วนเลย เนื่องจากว่าน้ำขิงมันมีความเผ็ดร้อนของมัน ทานเข้าไปเนี่ย มันก็คือการสูบฉีดโลหิตเนี่ยได้ดีมาก ทีนี้ร่างกายของคนเนี่ยมันก็คือเลือดระบบเลือดเป็นส่วนหนึ่งใช่ไหมคะเป็นส่วนสำคัญของร่างกายเรา เพราะถ้าเลือดตั้งต้นที่ดีแล้วเนี่ย มันก็ไปได้หมด มันก็ช่วยสุขภาพของเราได้ดีค่ะ จริงๆต้องบอกว่าในช่วงโควิดเนี่ย ตัวเลขอะมันพุ่งเยอะนะคะ กระโดดมาก คือเรียกว่าขยายงานกันไม่ทัน แล้วก็ตัวเลขเขาอะเบิ้ลขึ้นประมาณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบเท่าตัวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคือตั้งแต่ปีที่แล้วมันกับปีสองหนึ่ง สองพันสิบ ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองเนี่ย ถ้าถัวเฉลี่ยตัวเลขมาแล้วเนี่ย เอ่อ จะมีลักษณะว่ามันเป็นยอดขายที่ถ้า average ออกมาแล้วสองปีเนี่ย กว้างขึ้นนะคะ แต่ในปีสองสองจะยอดขายเนี่ยพอๆกับสองหนึ่งแต่แต่มันจะเป็นไซเคิลที่ลดลงนะคะ ลดลงแต่ว่าถ้าถัวเฉลี่ยหมดแล้วเนี่ยช่วงโควิดไม่โควิด เรามาถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ย มันก็คือมันก็คือทรงตัวทรงตัวนั่นคือพูดง่ายๆว่าความกว้างมันใหญ่ สิ่งที่ได้ก็คือว่าฐานของลูกค้าเนี่ยมันโตขึ้น นะคะ แต่ว่า consumption เนี่ยโควิดไม่น้อยลง ซาลง ความถี่ของการบริโภคจะลดลงนะคะ แต่ความกว้างเราเข้ามาทดแทน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขเนี่ย ก็คือใช้ได้เลยนะคะค่ะคือเราคงจะต้องขยายไปสู่ generation ใหม่นะคะ เพราะว่าอย่างขิงผงเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่บริโภคอยู่แล้ว ประมาณอายุ สามสิบ up เนี่ยก็คุ้นเคยกับขิงรับขิงได้ แต่ถ้า new generation อย่างอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยไปถึงเด็ก เราต้องเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นฐานเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ถ้าตามตัวเลขถัวเฉลี่ยในปี สองสอง ก็ก็ถือว่าเรา ทิ้งห่างค่ะ ก็มากกว่ามากกว่า ห้าสิบ คือมันเริ่มตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะว่าโควิดมันเริ่มน้อยลง ความการบริโภคความถี่ ต้องนึกภาพว่าช่วงที่โควิด สอง ปีเนี่ยความถี่ของ consumption เยอะมาก หนึ่ง หนึ่งซองไม่พอ ถูกไหมคะคนหนึ่งเนี่ยหลายซอง เช้าสายบ่ายเย็นนะคะ ถ้าใคร panic เนี่ยไปถึงสี่ซอง แต่ตอนนี้เนี่ยมันซาลง ก็อาจจะบริโภควันละซองก็โอเค หรือบางวันเว้น บางวันก็เพิ่มก็แล้วแต่นะคะ มันจะไม่สม่ำเสมอ แต่ฐานมันกว้างขึ้นค่ะ ก็จริงๆมันก็เหมาะค่ะ มันเหมาะที่จะ ตอนนี้ก็ก็พูดง่ายๆว่าเราก็ต้องใกล้ชิดกับผู้บริโภคมากขึ้น กิจกรรมก็ต้องเข้าถึงรายละเอียดมากขึ้นค่ะ ก็เปลี่ยนไปตาม ทั้งหมดนะโลกที่เปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้บริโภค แล้วขอขอบคุณผู้ค้า แล้วก็โดยเฉพาะผู้บริโภคเนี่ยขอให้ให้เอ่อ ให้ความมั่นใจ อันนี้คือสัญญาของฮอตต้านะคะว่า ในเรื่องของคุณภาพ หรือในเรื่องของพัฒนาสินค้าใหม่เพื่อตอบโจทย์ ในอนาคตข้างหน้า ฮอตต้าเองก็ต้องพยายามปรับปรับในเวอร์ชั่นที่เหมาะแล้วก็ ฟิตกับสุขภาพของคนรุ่นใหม่ด้วย แล้วก็ กับโลกที่เปลี่ยนไป คือสารอาหารต่างๆก็ไหลเข้ามา เราก็คงต้องปรับไปนะคะ แต่ขอความมั่นใจนิดนึงว่า สิ่งที่ฮอตต้า นำเสนอเนี่ย มาจากงานวิจัย มาจากการ survey นะคะว่าความต้องการมีอะไรบ้าง มีหลากหลาย เราจะแบ่ง target ยังไงอะไรพวกนี้ ทั้งหมดมาจากงาน research ล้วนๆนะคะ เพราะที่บริษัท ค่อนข้างจะมีครบเครื่อง ในเรื่องในเรื่องของหน่วยงานค่ะ
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ